พี่ฟอก
ไม่ได้เป็นอีกแล้วกู
ดาวน์โหลดแบบเคเหรอพี่
ไปกันดีกว่า มีใครอยู่แถว ยังฆ่าใครไม่ได้เลยแหละ
お前はもう死んでいる。何？
จังหวะเงียบงันครับ จังหวะเงียบงัน
ตรงไหนครับ
ทำไมไม่มีใครไปแก้ไฟเลยเนี่ยพี่ก็รอคนช่วยแก้ไฟอยู่
แป๊บนึงนะผมว่าผมน่าจะได้ตัว impostor แล้วล่ะจากการคาดเดาของผมนะผมเดินมาผมเห็นสีฟ้าอ่อน แล้วก็พี่ฟอก อยู่ตรง O2 ใช่ไหม
แล้วพี่ก็เดินลงมาข้างล่างเพื่อจะไป นี่ไปกดน้ำมันต่อข้างนอกอ่ะ มันจะมีห้องน้ำมันอยู่ข้างนอก
ใช่ อ่ะพี่แล้วก็มีสีเขียวเข้มเดินมาอีก ซึ่งก็จะมีคนเดียวที่ไม่อยู่กับเพื่อน
คือ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่กับเพื่อนไม่ได้เป็นนะครับ
มันจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวกดก่อนแล้วกัน
เอาคนที่คุณคิดว่าใช่อ่ะไม่อยู่กับเพื่อนอ่ะเป็นแน่ๆ เฮ้ยในที่สุดก็ชนะ
แพ้หมดเลย
นี่มันเป็นการฆ่าที่มันมือมากไม่เคยฆ่าแล้วมันมือขนาดนี้
ผมฆ่าเสร็จผมเดินมาฟอกเชือดต่ออ่ะเดินไปกัดจะฆ่าสีฟ้าอ่อนและสีเขียวเข้มเดินเข้ามาพอดี
ไม่คือไอ้ตรงห้องไฟน้องก็ฆ่าเร็วมากเลยพี่แบบเฮ้ยเอาแล้วเหรอ ถ้าเกิดเอาแล้วพี่ก็ต้องตามน้ำแล้วนะ
รู้
สวัสดีครับ
ได้เป็น
เดี๋ยวเรามาเล่นกัน ได้ อยู่ไหนกันนี่ ใช่ โอ้โหอยู่ตรงนี้กันเยอะมากเลย หายแล้วหานานหน่อยครับหานานหน่อย ดาวหายากดาวหายาก
ศพอยู่ที่ไหนครับ
ใครอยู่ไหนบ้างครับ
ผมอยู่ห้อง
อยู่กับ
ที่มันให้ reboot Wi-Fi อะครับ
อยู่กับสีน้ำตาลครับกำลังไปแอดมินครับไปเช็คอินครับ
ผมอยู่แถวๆอยู่ตรงห้องที่มันให้ reboot Wi-Fi อะครับ
ผมเนี่ยคาดเดาว่า
ห้องคุณมูใช่ไหม
ผมว่าน่าสีขาวสี
ใกล้ๆ O2 อะ
ว่าห้องเขาเป็นห้องสแกนด้วย
สีแดงสีแดงอยู่ตรงไหนครับ
ขอ
ว่าแต่ศพสีน้ำเงินอยู่ไหนครับ
จะไม่บอก
สีขาวกับสีน้ำตาลนะครับ
ผมจะยังไม่บอก
อยู่กับพี่ฟอกนะ
อือฮะ
เมื่อกี้ผมสแกนสีน้ำตาลก็เห็น
ผมกำลังไปกับสีน้ำตาลไปที่ห้องแอดมินอ่ะจะไปเช็คอินอ่ะ
ใครบอกสแกนนะ
สีขาวครับ
สีน้ำตาลเห็นสีน้ำตาลเห็น
ฮัลโหล
ไม่น่าจะเป็นนะเพราะว่าผมก็อยู่ห้องสแกนด้วยกัน ขาวกับแดงไม่น่าเป็น
ผมไม่รู้ผมแค่กำลังจะไปซ่อมไฟ แต่ยังไม่ทันได้ซ่อมก็ดูได้รับการ report แล้ว
งั้นขอถาม ไอ้ตรงห้องสแกนเนี่ยใครไปคนสุดท้ายอ่ะ ไม่
ผมอยู่คนละฝั่งกับห้องสแกนครับ
เดินออก
ออกเป็นคนแรก
เดินออก
ตอนนั้นผมไปก่อนไงห้องสแกนนะผมไปก่อนแล้วก็ได้ขาวกับแดงตามมา
ใครเดินออกคนสุดท้ายตอนใครเดินออก
สีแดงครับสีแดง
โอเค
เดินออกคนสุดท้ายนะ
ใช่สีแดง
โอเค
ผม skip แล้วครับ ผมไม่อยู่แล้ว ผมรู้แค่ผมไม่รู้อะไรเลยไม่อยู่กับเส
งั้นผมเลย
อยู่คนเดียว
จะพูดนะครับออกคนสุดท้ายมีโอกาสที่จะเป็นสูง
เงียบๆลุ้นๆนะ
มันมีโอกาสสูง
ถ้ามันไม่ใช่
ค่อนข้างสูงมากเลยด้วยอ่ะ
ไปหนึ่งครับผมไฟดับ
ไม่เชื่อ
อยู่ทำไม quest มันไปกองมาอยู่ ฝั่งนู้นหมดเลยฟะ ไม่มีใครมาทำ quest ฝั่งนี้หน่อยเหรอ เราเดินอ้อมเดินอ้อมให้มันไกลๆดีกว่าครับ อ้อมให้มันเหมือนอยู่ว่าไกล ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เนียน
ผมจะเกลียดพี่ชั่วนิรันดร์ครับ
ใช่
มันจะทำให้พี่
โอเคเราหยุดไลฟ์แล้ว
มากเลยถ้าเกิดพี่เป็นอีกรอบ เดี๋ยวแล้วจะรีบกดไปไหนเนี่ย
ผมหมั่นไส้พี่ฟองตาที่แล้วผมขอโหวตพี่ฟองนะครับ
เอา
เดี๋ยว
ตาต่อไปโหวตผมได้เลยผมหมั่นไส้พี่ฟองมาก
พี่จำไม่ได้แต่พี่จำได้ว่าฆ่าสีน้ำตาลคนสุดท้ายอ้าว
ไม่นะ
จังหวะนัวนี่มันอะไรกัน
อย่างวะ
ผมสายช่วยพี่ฟองกันนะ
fake task ครับ fake task เราขึ้นไปตอนที่ cooldown ใกล้เสร็จครับ คนซ่อมแล้ว คนดีคนดี
มาผมขอหน่อยเถอะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ผม
มีอะไรอีกเหรอ
จะหา impostor โดยผมจะไม่สืบครั้งเนี้ยผมจะใช้สัญชาตญาณล้วน
เดี๋ยวแล้วจะนัวแล้วให้คนอื่นนัวตามเนี่ยนะ
ๆไม่อะสัญชาตญาณผมเลยนะผมว่าพี่ฟอกกับฟ้าอ่อน
ฮะ
อะไรกัน
เดี๋ยวผมไปซ่อมไฟ ผมไปซ่อมไฟนะฮะ
พี่ไปซ่อมเสาเสร็จปั๊บพี่ก็ขึ้นไปซ่อมไฟน่ะนะแล้วพอดีว่าไฟมันก็ซ่อมเสร็จ
คุณเดินไปจากทางไหน
พี่รู้ไหมว่าไอ้ quest
ก็จากข้างล่างขึ้นข้างบนเสาพี่อยู่ข้างล่าง
ก็ขึ้นไปอ่ะก็ขึ้นไปห้องแอดมินอ่ะทางห้องแอดมินก็ขึ้นไป
ที่จะเป็น impostor
เกม ยากมากเลย
ยังแป๊บนึงนะก็คืออยู่ตรงปุ่มโหวตแล้วคุณก็เดินแล้วก็เลี้ยวไหนเลี้ยว
เลี้ยวซ้าย ลงไปเลี้ยวซ้าย แล้วก็ขึ้นไป
แล้วก็เดินขึ้นใช่ไหม
อืม
แต่ว่าคุณไม่ได้ไปตรง O2 เหรอ
ไม่ได้ไปทาง O2 ครับ ออกไปเดินเลาะข้างนอกไปแล้วก็เข้าไป
โอเค คนที่พูดสี
สีฟ้าอ่อนครับ
เออคุณสารภาพตัวเองทำไมอะ
ฮะทำไมอ่ะ
ประตูห้องไฟไม่ได้เปิดครับ
ใช่ไงตอนนั้นนะผมเดินเข้าไปพอดีแล้วมันก็ปิด
เออ พี่ก็เห็นว่ามันปิดอยู่ก็เปิดประตูอยู่กับสีฟ้าอ่อนที่อยู่ข้างหลังประตูเห็นเอาหน้าลูดประตูอยู่
ตอน
แต่เนี่ยสัญชาตญาณ
แต่ตอนที่ขึ้นไปมันไฟดับ
ใช้สัญชาตญาณมานัวคนอื่นมาเนี่ยเดี๋ยวนะ
สัญชาตญาณมักจะมั่วนะเพื่อน
ไม่อะลองเชื่อผมดู
รีบโหวตก่อนจะ
น่ะลองเชื่อผมดูดิผมจะไม่ให้คุณผิดหวัง
คิดว่าแอบนัวนะพี่ว่านะ
พี่ว่าพี่ฉันว่าแอบนัว
อ้าว
อ้าว
เหมือนผมไปกับสีน้ำเงินอ่ะผมบอกแค่นี้นะผมว่าพี่ฟอกกับฟ้าอ่อน เชื่อผมเถอะ
อ๋ออย่าฆ่าผมเลย
พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยตาเนี่ยมีแต่โดนเตะไปสองคนเนี่ย
ทำคุยกันด้วย
อุ้ย อุ้ยติด เอ้า
ผมเห็นอยู่ตัวแถวตรง
เสาเดียว
ตรงที่ให้สแกนนะครับฝั่งซ้าย
ตอนนั้นผมนึกว่ามีคนนึงไปฝั่งซ้ายแล้วอ้าวไม่มีเหรอ
พี่ฟอกเป็นครับ
ผมเพิ่งไปแล้วก็ฝั่งซ้ายพอดี
ก็เห็นว่าไม่มีใครไป
ผม รีบไปสแกนก่อนนะเพราะมันกด
แล้ว
report ไม่ได้
มีคนกด report พอดี
ผมอยู่ห้อง O2
พี่ฟอกเป็นเชื่อผมพี่ฟอกเป็น
เอาใต้เหรอ
พี่ฟอกเป็นครับเชื่อผมครับ
อีก5 คนนี้
ทำไมว่าพี่อย่างนั้น
ใครบอกพี่ฟักเป็น ถ้าสงสัยนะ
พี่ฟอกกับสีฟ้าก็เอาเลยพี่เชื่อผมเถอะถ้าพี่ไม่ได้เป็นก็โหวต
ทำไม
ไอคนที่บอกผมเนี่ยใคร
พี่ก็เห็นอยู่ว่าไอ้เสาขวาไปยืนออกันอยู่2-3 คนแล้วไม่มีใครไปฝั่งซ้าย
ก็เลยมาทางซ้าย
เดินมา
หนูว่าเดินมาทางซ้ายแล้วไปเจอศพสีขาวแต่กด report ไม่ได้เลยสแกนก่อน
พี่ฟังหน่อยคือสิ่งที่ผม บอกว่า
สีอะไรนะ
โดนโหวตไป2-3 คนแล้ว
คือมันต้องเลือกอะ ว่าแต่สีม่วงอะ อยู่ไหน ว่าแต่เดินมาไม่เห็นสีม่วงเลยนะ
ที่เห็นฝั่งที่เห็นอยู่ฝั่งขวามีสีน้ำตาลชัวร์ๆที่ไปยืนรอสแกนนิ้วนั่นน่ะ
คือตอนนั้นน่ะหนูเดินกำลังเดินไปฝั่งซ้ายอ่ะเห็นสีขาวกับสีม่วงอยู่ดีๆ ตอนนั้นหนูเดินติดอยู่แล้วเห็น แล้วสีขาวก็เดินไปก่อนเลย
ตาย
ยังไงเนี่ยจะหมดเวลา
ตอนนั้นน่ะก่อนหน้านั้นน่ะสีขาวตายตรงฝั่งซ้าย
เอาเป็นว่าพี่คิดว่าคนนี้แหละ
ฟอกกับสีฟ้าเป็น
ใครหมดตัวเอง
โหวตตัวเองนี่แหละ เพราะว่าตัวเองเป็นนี่แหละ
พี่ฟอก
เพราะว่าพี่เป็นเองพี่ขอโทษมา
แน่แน่ แต่
ไอ้จ่าไอ้จ่า
สามตาติดมันทำร้ายพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ได้เป็นสักที
ในเรื่องจะไม่ฆ่าใคร
ไอ้แทนอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
มาโหวตพี่ออกมาเลยโหวตพี่ไปใครหมั่นไส้พี่โหวตพี่เลยพี่จะโหวตตัวเองด้วยพี่จะโหวตตัวเองด้วยพี่จะโหวตตัวเองช่วยด้วยใครหมั่นไส้พี่โหวตเลยมาโหวตพี่ขอร้องโหวตพี่
แป๊บนึงฟังผมหน่อยนะ ฟังผมหน่อยนะ การที่พี่ฟอกพูดแบบเนี้ยแปลว่าพี่ฟอกไม่เป็นแล้วล่ะ
เอากดไปแล้ว
ได้โหวตพี่
โหวตตัวเองแล้วผมไม่สนใจแล้ว โหวตตัวเอง
ขำ
โหวตไปยิ่งไปเลย
ขอบคุณมากที่ช่วยพี่
ชนะได้ไงอะครับเนี่ย
แจก
สุดยอดแห่งการ แม่งเก่งมากเลยว่ะเล่นคนเดียวได้
แต่ทำไม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมแชร์ต่อกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ